ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โครงการ Aspire รัชโยธินนะครับ วันนี้พามาดูห้องตัวอย่างแบบที่หนึ่งนะครับ เป็น type แบบ ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็น One bedroom นะ เป็น One bedroom ที่เขาบอกว่ามัน maximize space นะครับ เดี๋ยวเราตามเข้ามาดูกัน นะครับ ที่เนี่ยเป็นคอนโด low rise นะครับ ดังนั้นฝ้าเพดานเนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราได้ก็คือเป็น fully fitted นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอโซนครัวนะ ครัวเนี่ย คือขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยจริงๆมันเป็นก้ำกึ่งนะ ระหว่างเป็นสตูดิโอใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาผลักให้ ยี่สิบแปด ตารางเมตรเนี่ยมันกลายเป็น one bedroom นะครับ ดังนั้นครัวก็ไซส์ก็จะกลางๆนะ อย่างตรงนี้เขาต้องทำให้เอ่อตรงที่ใช้ล้างจานเนี่ยมันมาเป็นพื้นที่เตรียมอาหารได้นะ เขาก็มีถาดอันนี้ให้นะ แล้วมีช่องด้วย ดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับ แล้วมีตู้บนให้นะ มีที่เก็บของ มีที่วางไมโครเวฟ นะครับ คอนโดสเกลประมาณนี้คือครัวก็ใช้เตรียมอาหารแหละนะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนทานข้าวนะครับ ส่วนทานข้าวก็วางแบบสองที่นั่งได้นะครับ จริงๆจะวางเป็นโต๊ะเหลี่ยมหรือโต๊ะกลมอะไรก็ได้หมดแหละนะครับ นั่งได้สบายๆเลยนะครับ ที่เขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ one bedroom แบบ maximize space นะครับ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะเปิดออกค่อนข้างกว้างนะ มันถือว่าเป็น โซน living ที่ใหญ่เลยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเราก็วางเป็นโซฟานะ อันนี้เขาวางสองที่นั่ง จริงๆถ้าเราไม่ได้มีตู้โชว์ไม่ได้มีอะไรเนี่ย วางเป็นโซฟาให้มันใหญ่หน่อย สามที่นั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ระยะดูทีวีนะ ผมว่าห้องนี้มันเด่นตรงที่ living มันได้ค่อนข้างใหญ่ นะครับ living เนี่ยกว้างเลยนะ เนี่ยระยะดูทีวีผมว่ามีแบบ สามเมตรอะนะครับ แล้วก็สามารถติดทีวีให้ขนาดใหญ่ได้นะครับ แล้วก็อย่างตรงทีวีเนี่ยเขาก็บิวเป็นคอนโซลได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ โอเค ถัดมาเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำก่อนนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่ขนาดกำลังดีนะ คือ ยี่สิบแปด ตารางเมตร ถ้าห้องน้ำมันใหญ่เกินพื้นที่ในห้องมันก็เล็กใช่ไหม แต่ว่าเนี้ยเขาก็วางห้องน้ำมาได้โอเคเลย ก็คือมีอ่างล้างมือนะครับ มีโถสุขภัณฑ์นะ แล้วก็มีโซนอาบน้ำนะ โซนอาบน้ำเนี่ยมันอาจจะโดนร่องเสานิดนึง แต่ว่าด้วยระยะอาบน้ำอะไรก็ยังโอเคนะ แล้วก็ที่นี่ให้บานเลื่อนกั้นฉากกั้นมาให้ด้วยนะ ก็เป็นบานเลื่อนสามตอน นะ อาบน้ำแล้วมันจะได้ไม่เปื้อนออกไปข้างนอกนะครับ ที่นี่ราคาห้องนี้อยู่ประมาณสองล้าน กลางๆ สองล้านต้นๆเนี่ยผมว่าราคาค่อนข้างดีนะ อ่ะเราดูโซน living กันไปหมดแล้วนะ นี่เขายังอุตส่าห์มาติดแชนเดลง chandelier อะไรให้นะ จริงๆห้องมันไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าพื้นที่ living มันดูใหญ่อยู่แล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะ ห้องนอนเนี่ยเขากั้นด้วยบานเลื่อนนะ อันนี้คือโครงการให้มา ก็จะมีบานเลื่อนแบบสามตอนให้นะครับ บานเลื่อนก็ไซส์กำลังโอเคนะ คือความสูงเนี่ยสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น สาม ตอนเนี่ยเวลามันเก็บเนี่ย มันก็จะเก็บไปได้ค่อนข้างสุดนะฮะก็จะเปิดพื้นที่ให้มันกว้าง นะครับ ถัดเข้ามาภายในห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็อันนี้เขาวางเตียง Queen size ไว้ให้นะ แต่ด้วย Space ด้วยตาเท่าที่ดูเนี่ยสามารถจะวาง King size ได้นะครับ คือพื้นที่ห้องนอนค่อนข้างโอเคนะ ได้ Space ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ระยะข้างเตียง อันนี้ในเคสที่วาง Queen size นะ ระยะข้างเตียงคือสบายนะ ฝั่งนี้ก็ไม่ไม่ได้ชนกับม่านเท่าไหร่ ปลายเตียงก็ได้ระยะที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็กระจกของที่นี่นะ ที่นี่มันเป็นแบรนด์ Aspire ใช่ไหมดังนั้นกระจกมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ตัวกระจกก็จะเป็นบานพับนะครับ เป็นบานกระทุ้ง สอง อันนะ เพื่อให้แสงมันเข้านะ ก็จะเป็น บานกระทุ้งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องกระจกเนี่ย อย่างที่ผมเคยเล่าไปให้ฟังในหลาย ๆ คลิปนะฮะ มันสามารถจะใช้ในเรื่องของม่านเนี่ย ม่านเนี่ยถ้าเราทำเต็มนะฮะ จากสุดถึงสุดเนี่ย มันก็จะให้ feeling ของเวลาปิดม่านโปร่งเนี่ย มันก็ให้ feeling ว่ากระจกมันเต็มได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาปลายเตียงนะ ปลายเตียงก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะ จะทำเป็นตู้ปิดก็ได้ หรืออันนี้ทำเป็นตู้เปิด ถ้าทำเป็นตู้แบบเปิด เป็นกึ่งกึ่ง closet เนี่ย มัน walk in closet เนี่ยมันก็จะเห็นข้างใน แต่ว่ามันจะได้ความรู้สึกโล่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีระเบียงนะ ตรงระเบียงก็เป็นบานแบบ สอง ตอน ไอ้บานแบบ สาม ตอนนะ มี fix ตอนหนึ่งแล้วเลื่อน สอง ตอนนะครับ ระเบียงก็ไซส์กำลังดีนะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แล้วก็ตากพงตากผ้าอะไรได้ มีแขวนคอมแอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ นะครับ ในส่วนของระเบียงเขาก็มีทำระแนงบังมาให้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับห้องแบบ ยี่สิบแปด ตารางเมตรที่เขาบอกว่าเป็นแบบ maximize space นะครับ ก็มันให้ความรู้สึกว่า พื้นที่ใน living พื้นที่ในห้องนอนเออมันดูกว้างมันดูใหญ่ นะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องกัน